ทุกคนเคยกินไส้กรอกชีสเยิ้มๆแบบนี้ปะคือแบบเราซื้อยี่ห้อนี้มาเว้ยแล้วมาทอดแล้วแบบนึกว่าไส้กรอกเสี่ยงตายน้ำมันกระเด็นใส่หน้า แต่แบบหนังมันกรอบมากแก คือทอดแล้วแบบมันกินเกรียมแล้วพอแบบเอามาจัดใส่จานเอาเข้าปากเนี่ยกัดกรอบๆกรุบๆข้างในเป็นชีสเยิ้มๆดี ทุกคนวันนี้ก็จะมาอบไส้กรอกชีสโดยใช้ไส้กรอกชีสยี่ห้อเดิมแต่เปลี่ยนจากทอดเป็นอบนะ แล้วก็ไส้กรอกลงเตาเลยจ้า แล้วก็บิดประมาณ 10 นาที พอ 5 นาทีเนี่ยเราเอามากลับนิดนึง ได้เสร็จแล้วเนี่ยอบกรอบแล้วเนี่ยก็เอามาจัดใส่จานอุ้ยอันนี้อร่อยฟินไม่อ้วนด้วย ทุกคนเห็นหลายคนถามเรื่องราคาไส้กรอกนี้เราไปเช็คมาให้แล้วนะที่แมคโคร 79 บาทจ้า นอกจากนั้นนางยังมีไส้กรอกหลาย ๆ แบบเลยนะโอ้โหแบบผลิตภัณฑ์นางเยอะมาก แล้วก็มีชีสอันอีกอย่างหนึ่งด้วย แต่ว่ามันหนังไม่กรอบนะ เราชอบหนังกรอบมากกว่า ใครอยากซื้อก็ไปซื้อนะจ้านี่เหมาหมดเลยจ้า ทุกคนวันนี้ก็จะมาทำไส้กรอกชีสเยิ้มๆโดยใช้ยี่ห้อนี้เลย และวันนี้เราก็ใช้หม้อทอดแบบไร้น้ำมันแล้วก็บั้งนิดนึงนะ พอเสร็จแล้วก็ใส่ใช้180องศา10นาที ฟิ้งได้แล้วก็จะได้เป็นโอ้โหยมันเหมือนแบบชีส twist คือดีมากอ่ะน่ากินมากลองกินดูโอ้กรุบกรุบกรอบกรอบชีสเยิ้มละลายในปากคือก่อนวันนี้เราก็จะมาทำไส้กรอกโคตรชีสโดยใช้ไส้กรอกชีสของ FM เป็นไส้กรอกไก่จัมโบ้สีทองสอดไส้ชีสพอน้ำมันร้อนแล้วก็ลงไปทอดเลยจ้าให้เดือดบุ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 ดพอสุกแล้วเนี่ยเราก็มาตัดเช็คนิดนึงว่าชีสไหลเยิ้มไหมถ้าไหลเยิ้มแล้วเนี่ยเราก็เอาเข้าปากจ้าฟินๆจ้าตอนนี้ทางแบรนด์เขาแจกหม้อทอดด้วยนะไปติดตาม TikTok เขาได้แล้วก็ใครมีเพื่อนชอบกินชีสแท็กมาหน่อยนะ